สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA SOLUNA VIOS ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินครับ เกียร์ธรรมดาครับผม ตัวหายากเลยครับคันนี้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และสิทธิพิเศษนะครับ ออกรถกับที่เต็นท์รถบ้านมงคลภายในเดือนนี้นะครับผม ทางเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีเต็มไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้าเป็นรุ่น Minor Change นะครับผม เป็นปี สองพันสิบสอง ครับ Minor Change ครับ สภาพสีสันสวยงามครับผม สีเงาวับทุกชิ้นไปเลยครับ รถบ้านแท้มือเดียวออกห้างครับผม รุ่น Minor Change นะครับ ไฟท้ายสามขีดครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สีสันสดใสเงางามครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า Full Option ไปเลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม เกียร์ธรรมดาครับ หายากครับรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมันมากครับ และที่สำคัญนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผมคันนี้ มาดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า เหมือนไม่ได้ใช้ไม่ได้นั่งเลยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ ใหม่มากครับ โอเคครับ ไปชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับผม และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ติดแล้วครับ เครื่องแน่นฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ที่สำคัญนะคุณลูกค้า คันนี้นะครับ เลขไมล์สองหมื่นสองกิโลเองครับผม เลขไมล์สองหมื่นกว่ากิโลเองครับ ไมล์แท้ครับ รับประกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า นี่เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม แห้งๆเดิมๆเลยครับ เดิมทุกชิ้นครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ แน่นมากครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับครับ และไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ใหม่และสดมากครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม